สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นที่เรียบร้อย มื้อนี้ฟินแลนด์คลับเปิดเป็นมื้อแรก แต่บ่แคล้วโดนดราม่าตั้งแต่ก่อนเปิดพี่น้องว่าฟินคลับเนี่ยเป็นตัวเฮ็ดให้ครอบครัวแตกร้าว เป็นตัวเฮ็ดให้ครอบครัวแตกแยก ข้อยมีความรู้สึกว่าคนสันดานเจ้าชู้ ยังไงมันก็แตกแยกคือเก่า บางคนบางครอบครัวมันเจ้าชู้ทั้งผัวทั้งเมีย แต่มันก็อยู่นำกันก็มี มันบ่ได้เกี่ยวข้องกันดอกว่าการมีฟินคลับ การมีคลับนั่นคลับนี่ มันสิเฮ็ดให้ครอบครัวแตกร้าว เว้าอีหลีตั๊วพี่น้อง ร้านอาหอกอาหารก็มี คาราโอเกะ อาบอบนวด บาร์ผู้ชายมันก็บ่ได้เปิดแค่ที่เดียวเนาะ บาร์โฮสบาร์เฮดมันก็บ่ได้มีแค่ฟินคลับไหม อันนี้คือในมุมมองของข้อย ถ้าคนเฮามันสิเสาะแสวงหา มันไปได้ซุหม่องล่ะพี่น้อง ลางเทื่อนี่มันไปพ้อกันอยู่วัด มันก็ยังไปเอากันก็มี โอ้ย นับภาษาอีหยังก็ไปฟินคลับ บ้าบอคอแตก อีหลีตั๊ว อันนี้คือในความเป็นจริง ถ้าครอบครัวสิแตกร้าว มันบ่ได้เกี่ยวกับผับ มันบ่ได้เกี่ยวกับสถานที่ มันเกี่ยวกับสันดานของคน อันนี้เป็นความเป็นจริง ความเป็นจริงที่บ่มีอิหยังมาลบล้างได้ ต่อให้สินั่งถือศีลกินเจอยู่วัด ถ้าสันดานมันวอกแวก ถ้าสันดานมันเสาะหา ยังไงมันก็มี เอาเว้าอีหลี ชีวิตคู่อย่าไปคิดอิหยังหลาย คิดแต่ว่ามีโชคมีวาสนาส่ำใดก็ส่ำนั้น และเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอิหยังก็เก็บกำไว้ให้ดีๆ แยกกันเก็บแยกกันหยังก็ว่ากันไป อย่าไปไว้ใจในชีวิตคู่มากไป อันนี้ในมุมมองของข้อยนะ อย่าไปยึดติดมันเลย เว้าอีหลี มื้อนี้มันฮักเฮา มื้ออื่นมันก็ฮักคนอื่นได้ มื้อนี้เฮาฮักมันได้ มื้ออื่นเฮาก็ฮักผู้อื่นได้คือกัน มันเป็นเรื่องปกติ มันแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่จิตใจของแต่ละบุคคล ว่าสิเติมเต็มพอบ่ สิเต็มบ่พอ หรือสิเต็มพอ หรือว่ายังไง มันบ่เกี่ยวกัน เว้าอีหลี และอีกอย่างหนึ่งฟินคลับมันก็ไปได้ทั้งแม่ญิงผู้ชาย ถ้าคิดว่ามันสิแตกแยก มึงก็ชวนผัวมึงไปนำ ชวนเมียมึงไปนำ ไปนั่งโอ้โยนำกันอยู่ว่างนั้น อีหลีตั๊ว เว้าอีหลี ไปร้านอาหารนี่ ข้อยกับผัวก็ไปนำกันเด้ ไปบาร์แม่ญิง ไปบาร์หยัง ข้อยกับผัวก็ไปนำกัน ลางเทื่อข้อยบ่นำก้นผัวซ้ำ เพราะข้อยมีความรู้สึกว่าต่อให้นำก้น ต่อให้นำก้น หอบเสื่อหอบสาดนำก้นมัน ย่างนำก้นมัน ถ้ามันสิเป็นมันก็เป็น ถ้ามันสิเป็นมันก็เป็น ยิ่งบางคนน่ะ มีความรู้สึกว่า เฮ้ย การที่กูจำกัดสิทธิ์ มันสิไปบ่ได้ ลางเทื่อมันยิ่งบีบให้เขาไปในทางที่ไม่ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าสมมุติเฮามีความรู้สึกว่าผัวเฮามักเที่ยว หนึ่ง เฮาต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิด อ่ะ ทางแรกเลย ปามันซะ เพื่อความสบายใจของเฮา ให้เฮาได้นอนหลับ ปาบ่ได้ ฮักมันหลาย เปลี่ยนความคิด ยินยอมรับสภาพ อย่าทางที่สาม เที่ยวแข่งมันโลด ทางที่สี่ เที่ยวนำมันโลด มันไปม่วน เฮาก็ไปม่วนนำ มันไปบาร์แม่ญิง เฮาก็ไปคือกัน แม่ญิงก็บ่แม่นว่าบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อเฮาแนมแม่ญิงนำกัน แนมดีกว่าแนมผู้ชายอีก ลางเทื่อเด้ ไปหาดไปเหิดไปหยังจั่งซี้ เห็นแม่ญิงใส่บิกินี่นี่แนมแม่ญิงก่อน ผู้ชายถอดเสื้อซ่างแม่มัน เอาไว้ก่อน อีหลีตั๊ว อันนี้เป็นความเป็นจริงเด้ ตามข้อยไปถอกไปเที่ยวส่วนมาก สายตาที่เหล่มองคือมองแม่ญิงนำกัน บ่ค่อยมองดอกผู้ชายอะ เพราะว่าเป็นหยังฮู้บ่ มันบ่ฮู้คือกันว่ามันควรแนมส่วนใดของมัน อีหลี อันนี้ในมุมมองข้อย แต่แม่ญิงนี่แนมหุ่น แนมเฮิม แนมเสื้อ แนมผ้า แนมการแต่งหน้า แต่งตา แนมขนคิ้ว ขนตัง ว่ากันไปพี่น้อง สิแนมเพื่อมาปรับปรุงตัวตัวเอง หรือว่าสิแนมเปรียบเทียบ หรือว่าสิแนมแบบยิ้มๆ หรือว่าสิแนมจั่งใดก็ว่ากันไป แต่ส่วนมากแม่ญิงแนมแม่ญิงนำกันเอง แล้วแม่ญิงไปบาร์แม่ญิงก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเทคแคร์เฮาไม่ดี เขาเป็นเพื่อน ชวนเฮาคุยได้ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นงานของเขา มันเป็นเอนเตอร์เทนของเขา ผู้หญิงบางคนเขาบ่ได้ไปจ้องสิไปเอาผู้ชายอย่างเดียว เขาก็ทำงานของเขาไป เราก็เป็นลูกค้าเขา เฮาก็นั่งเว้านำเขาได้ เขาก็มาเทคแคร์เฮา เป็นเรื่องปกติ ถ้าเฮาไปบาร์โฮส อันนี้ข้อยบ่ทันเคยไป ข้อยยอมรับว่าข้อยยังบ่ทันเคยไป แต่ว่าไปพวกผับพวกหยังที่ว่ามีบอยที่เป็นผู้ชายเนาะ เป็นคนเสิร์ฟหรือหยังจั่งซี้อะ ก็คุยปกติ คุยนัวหัวม่วนปกติ มันบ่ได้ว่าการที่เฮาจะคุยกับคนคนหนึ่ง หรือว่าการที่ผัวเฮาจะคุยกับคนคนหนึ่ง นั่นหมายความว่าเขาสิไปกับอีกบุคคลหนึ่งตลอดเวลา มันไม่ใช่ อันนั้นมันคือความคิดความจิตตกของคุณเอง คนที่สิเป็นคนที่สิจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่จำเป็นต้องเป็นคนลักษณะแบบ บางทีคนซื่อๆ เต็มติ๋มอะ เป็นหนักยิ่งกว่าพวกดื้อ พวกอิหยังอีก ลางเทื่อพวกดื้อๆ ทรงเก่งๆ เนี่ย กอดขาเมียไห้ก็มีเด้พี่น้อง กอดขาเมียไห้ก็มี มันก็เป็นตามปกตินั่นล่ะ ก็คือว่าฮักเขาบ่ฮักเขา ฮักบ่ฮัก หมดฮักแล้วก็แยกกันไป มันก็เป็นเรื่องปกติ ต่อให้หมดฮักแล้ว คุณนำจิกนำกัด <coughs> ถามว่าคุณมีความสุขไหม แต่ถ้าคุณมีความสุขว่า กูเฮ็ดแบบเนี้ย เป็นเพราะว่ากูบ่มีความสุข มันก็บ่ต้องมีความสุขคือกัน กูสิเป็นเจ้ากรรมนายเวรมัน ก็ว่ากันไปแล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคล แต่ถ้าเฮาคิดว่าเอาพอกัน มึงบ่ดีแม่นบ่ กูบ่มีความสุข แต่กูก็สิปล่อยมึงไป เพื่อกูจะออกไปเดินหาความสุขของกู นี่มันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่ง เพราะว่าให้คิดไปว่าผู้ชายหรือว่าแม่ญิงก็ตาม มันบ่ได้มีคนเดียวในโลก ต่อให้มันมีคนเดียวในโลก แม่ญิงฮักแม่ญิง ผู้ชายฮักผู้ชายก็มีคือกัน บางทีเฮาอยู่นำกันน่ะ เฮาบ่ได้คิดว่าผัวเมียเสมอไป การที่เฮาอยู่นำกันในสถานะคล้ายๆ เพื่อน ดูแลเทคแคร์กัน มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง อยู่ที่ความเข้าใจ ความคิด ความรู้สึก คันเข้าใจกันก็คือจบ เทคแคร์กัน แคร์ความรู้สึกกันในบางอย่าง บางสิ่ง เคารพในการเป็นตัวตนของอีกคนหนึ่ง โดยที่บ่ได้เอาความเป็นเฮาเนี่ยไปยัดเยียดเขามากเกินไป เพราะว่าถ้าเฮายัดเยียดความเป็นเฮาไปปุ๊บ เขาก็ต้องคิดว่าทำไมกูต้องเปลี่ยนเพื่อมึงมากมายขนาดนี้ แล้วมึงอะเปลี่ยนหยังเพื่อกู มันก็ต้องมีคำถามเนี่ยมาทะเลาะกันนู่นนี่นั่น ในมื้อหนึ่งเขาเปลี่ยนให้ได้ แต่มันอาจสิบ่ได้เป็นระยะยาว เพราะทุกคนมีสันดานที่เป็นของเจ้าของมาตั้งแต่ดั้งเดิม ที่เป็นมาตั้งแต่เป็น 10 ปี 20 ปี 30 ปี ว่ากันไป อยู่ที่ว่ามันสิระเบิด มันสิกดทับ หรือมันสิเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ อีหลีตั๊ว มันคือการจับกล่องสุ่ม มันคือความพยายาม มันคือความหลายสิ่งหลายอย่างน่ะ มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าการที่มีผับ มีอิหยังแบบเนี้ย แล้วมันสิเฮ็ดให้คนน่ะ แตกแยกเสมอไปเนาะ สมัยแต่กอกแต่ก่อนบ่มีผับบ่มีบาร์ก็ยังเลิกรากันเยอะแยะ โอ้ย ว่าไปแล้วก็ได้ ปวดประสาท คิดได้ยังไง